คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นแนวทางอบรม จิตใจของตน ให้ผ่องแผ้วให้เกิดความสงบ ใจ ที่ไม่สงบ มีเหตุมาจากหลายสิ่งหลายประการ แต่เหตุที่เป็นไปต่างๆเพื่อใจไม่สงบนั้น เรียกว่าอารมณ์ คือสิ่งที่เข้าไป คือสิ่งที่จิตเข้าไปยึดเหนี่ยวอยู่ และสิ่งที่จิตเข้าไปยึดเหนี่ยวนั้น บางทีผ่านมาก็มี เก็บไประลึกถึง ยังบางทีก็ยังไม่มาถึงคาดการข้างหน้าว่าจะเป็นอย่างนั้น เมื่อจิต ไปยึดเหนี่ยวอารมณ์ ที่ผ่านมาแล้วซึ่งเรียกว่าอดีต และไปคาดการข้างหน้าซึ่งเรียกว่าอนาคตยังมาไม่ถึง จิต ไม่ได้เห็นอยู่ในปัจจุบัน สมาธิ จึงไม่เกิดขึ้น สมาธิที่จะเกิดขึ้น ต้องเห็นอยู่ในปัจจุบันหรือเพ่งอยู่ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นในภัทเทกรัตนสูตร จึงได้แสดงไว้ว่ายะดะตีตัมบหีนันตังอปตัญจะอนาคตัง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ สิ่งที่อดีตก็ล่วงไปแล้ว สิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังมาไม่ถึง เมื่อใด เห็นธรรมเกิดขึ้นในปัจจุบัน อย่างแจ่มแจ้งมั่นคง พึงพอกพูนกุศลนั้น ให้มั่นคงยิ่งขึ้น ดังนี้แสดงให้เห็นว่า อารมณ์ในอดีต อารมณ์ในปัจอารมณ์ในอนาคต สำหรับการเพ่งดู เพ่งดูจิตเพื่อให้เกิดความสงบในปัจจุบันนั้น จำเป็นต้องละอารมณ์อื่นทั้งปวง ทั้งที่เป็นอดีตอาจจะหลายอย่าง หรือจะคิดการข้างหน้าอาจจะหลายอย่าง อดีตที่ล่วงมาแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง ยิ่งเป็นสิ่งที่ ควรต้องระวังอย่างยิ่งเพราะสิ่งที่ยังไม่ถึง เพียงแต่คาดการว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หรือนึกว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ จะไม่ใช่ของจริงเลยพอมาถึงแล้ว อาจไม่เป็นอย่างนั้นเลยก็ได้ นึกว่าของดีอาจไม่ดีก็ได้ นึกว่าของไม่ดีอาจดีก็ได้ ความจริง สิ่งที่ล่วงมาแล้ว กับสิ่งที่จะเป็นอนาคตในบางกรณี ท่านก็สอนให้นึกถึง สิ่งที่ล่วงมาแล้วสิ่งใด เป็นความดี ท่านสอนให้จดจำ นำมาปฏิบัติ ให้ต่อเนื่องสืบไป อดีตที่ล่วงมาแล้วสิ่งใดที่ไม่ดี ท่านสอนให้รู้ว่าอันนี้ไม่ดีระวังอย่าไปหลงทางนั้นเขาอีกคืออย่าไปปฏิบัติขึ้นอีก นี้เป็นส่วนที่เป็นคำสอนในเบื้องต้น ส่วนใดที่เป็นอนาคตบางทีท่านก็สอน ให้นึกถึงความเป็นไปในภายภาคหน้า วันข้างหน้าการข้างหน้า อายุเป็นไปในวันหน้าชาติหน้าเป็นต้น ถ้าทำชั่วไว้ในปัจจุบัน จะมีทุกข์เป็นผลไปในภายภาคหน้าชาติหน้าเหล่านี้เป็นคำสอน ถึงอดีตอนาคตก็มี แต่สำหรับอารมณ์ที่จะทำให้เกิดความสงบนั้นจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้ ต้องเป็นอีกรูปหนึ่งคือต้องเพ่งดูแต่ในปัจจุบัน เพ่งดูแต่ในปัจจุบันนั้น ในทางสมาธิ เช่นที่เราพิจารณาว่าเกศาคือผมทั้งหลาย เราก็ดูผมอยู่ในปัจจุบัน โลมาคือขนทั้งหลายเราก็ดูขนอยู่ในปัจจุบัน หน้าขาคือเล็บทันตาคือฟันตะโจคือหนัง เหล่านี้นึกถึงอะไร ก็ดูสิ่งนั้นอยู่ในปัจจุบัน และรู้ว่า ในขณะที่เรานึกนี้เป็นธรรมะอะไร เป็นกายคตาสติ เดินข้างหน้า คืออนุโลม หรือถอยหลัง วกกลับซึ่งเรียกว่าปฏิโลม ก็มีสติรู้อยู่ การที่มีสติรู้อยู่เมื่อนึกถึงอะไร เหมือนกับว่าเราจะก้าวเหยียบไปตรงนี้ขึ้นบันไดขั้นนี้ เราก็รู้ตัว ก้าวขั้นนี้พ้นจากบันไดแล้วจะสู่พื้น เราก็รู้ตัวการรู้ตัวอยู่อย่างนี้นี่แหละ คือสติคุม เมื่อสติคุมอยู่บ่อยๆนานๆเข้าใจก็เกิดความสงบเพราะฉะนั้น การดูปัจจุบัน จึงเป็นไปเพื่อ ให้ใจสงบ เพราะถ้าหากว่าปัจจุบันคือจิต นึกไปอย่างหนึ่ง การจะปฏิบัติหน้าที่อีกไปอีกอย่างหนึ่งไม่ตรงกันคนละอย่างกัน จิตก็แบ่งแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่าย จะหาความสงบไม่ได้เลย การที่จะให้จิตสงบได้จึงต้องดูอยู่ในปัจจุบันเช่น นึกว่าพุทโธพุทโธพุทโธเราก็ดูอยู่แต่พุทโธ ใจเป็นผู้นึกว่าพุทโธก็มีสติดูที่ใจเป็นผู้นึก เหมือนกับว่าใจเป็นคนหนึ่ง เราเป็นอีกคนหนึ่ง อยู่ในกายของเรา ใจเขานั่งพุทโธนึกว่าพุทโธพุทโธอย่างเดียว เราก็ดู คนหนึ่งที่นั่งว่าพุทโธพุทโธอยู่ในใจของเรา คือผู้ที่ดูผู้ว่าพุทโธก็คือสติ ผู้ที่ว่าพุทโธอยู่นึกพุทโธอยู่ก็คือจิต รวมจิต กับสติเข้ารวมด้วยกัน สนิทสนมเป็นอันหนึ่งอันเดียวจิตก็ไม่ไปไหน ก็เกิดความสงบขึ้นณที่นั้น นี่หมายความว่าปัจจุบัน เพราะฉะนั้น การบำเพ็ญสมาธิภาวนาสติเป็นธรรมะที่สำคัญ เป็นธรรมะที่ให้ระลึกถึงด้วย เป็นธรรมะที่คอยระวังไม่พลั้งเผลอไม่ลืมไปด้วย ถ้าไม่มีสติก็นึกไม่ออกนึกไม่ถูก ถ้าไม่มีสติก็ไม่มีอะไรระวัง จึงต้องมีธรรมะคือสติคู่กับภาวนาการทำสมาธิ โดยใจความ จิต เป็นผู้นึกอย่างหนึ่ง พุทโธ เขาเรียกว่าคำบริกรรม คือภาวนา สติ เป็นผู้ควบคุมเป็นผู้ดูแล ให้งานคือสมาธิได้แก่การนึกถึงพุทโธของจิต เป็นไปด้วยความปกติ ไม่พลั้งไม่เผลอไม่พลาด รักษาภาวะไว้เป็นอย่างนี้จนฝ่าจิตจะสงบ ครั้นจิตสงบหรือใกล้สงบ ย่อมมีอาการแปลกจากจิตในจิตนั่นเอง คือหมายความว่า เราจะเกิดความรู้สึกตัว อารมณ์น้อยลงไปใจเบาขึ้น แล้วก็ตรึกอยู่ที่จิตมากขึ้น ปล่อยอารมณ์นั้นไม่ต้องไปดึง ให้เขาตรึกอยู่ที่จิตไม่ต้องว่าพุทโธอีกต่อไปก็ได้ ให้อารมณ์นั้นให้จิตตรึกอยู่กับอารมณ์นั้นโดยมีสติดูจิต ที่ตรึกอยู่กับอารมณ์นั้นเฉยๆดูเฉยๆจิตก็ตรึกอยู่เฉยๆอยู่ไปนานๆเข้า จิตค่อยๆเริ่มคิดคือถอย ก็มีสติรู้ว่าจิต เริ่มตื่น เริ่มถอย เริ่มพิจารณา คอยมีสติ ดูจิตที่เริ่มถอยเริ่มตื่นเริ่มพิจารณาไว้อยู่ทุกขณะ รวมความว่าจิตจะก้าวย่างไปอย่างไร มีสติคอยคุมไว้คอยดูไว้ คือคอยดูไว้ในความเป็นไปของจิต จิตเขาจะทำอย่างไรช่างเขา แต่มีสติตามรู้ตามดูไว้อยู่เฉยๆกิริยาที่คอยตามดูจิต ที่เป็นไปตามธรรมชาติจะนึกคิดอยู่อยู่เฉยๆนั้น ย่อมเป็นไปเพื่อความสงบทั้งสิ้น แม้จิตจะเริ่มคิด แต่มีสติคุมอยู่ดูอยู่ ความสงบก็ยังเป็นปกติอยู่อย่างเดิม หรือถ้าหากว่ามีสติคุมมากเข้า จิตเริ่มจะคิดก็จะหยุดคิด ก็จะอาจเกิดความสงบขึ้นอีก ในลักษณะของสมาธิเป็นอย่างนี้ จิตสงบแล้วปล่อยให้เขาคืนความสงบ มีสติรู้อยู่ แล้วก็เพ่งจิต ให้เขากลับคืนเข้าไปหาที่สงบใหม่ เข้าสมาธิออกสมาธิใครทำได้อย่างนี้จิตจะกล้าแข็ง จิตจะมีกำลัง และมีความชำนาญแล้วนั่นแหละจึงจะควรแก่วิปัสสนา คือยกกายนี้ขึ้นพิจารณาให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้าหากว่าจิตยังไม่มั่นคง ยังใหม่อยู่อย่าเพิ่งไปพิจารณา พยายามฝึกฝนจิตให้เกิดความชำนาญให้เกิดความมั่นคง ให้มีสติทั้งจิตเดินหน้า จิตหยุดอยู่จิตถอยหลัง จิตจะเข้าสมาธิใหม่มีสติรู้อยู่ได้ทุกขณะได้เป็นอย่างดีที่สุด จะมีทั้งสติมีทั้งสมาธิมีทั้งปัญญาเพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจภาวนาพุทโธพุทโธด้วยความมีสติ เพื่ออบรมจิตของตนให้สงบเป็นสมาธิตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป